โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพันวาล สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ปรัชญาของโรงเรียนสร้างภูมิปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิต สัมฤทธิ์ผลความมั่นคง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเรียนดีกีฬานำ คุณธรรมเชิดชูเรียนรู้วัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพันวาล ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โดยพันตำรวจเอกประพันธ์ ศรีวาลัย ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ได้จัดส่งครูจำนวน 2 นาย เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2532 มีนักเรียนทั้งหมด 68 คน โดยมีอาคารเรียนชั่วคราวจำนวน 1 หลัง ต่อมาในปีเดียวกันได้เกิดวาตภัยพัดอาคารเรียนเสียหาย และได้สร้างอาคารเรียนขึ้นมาใหม่ โดยได้รับวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักพระราชวัง ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และมูลนิธิประทีปสัมโพธิญาณ ได้สร้างอาคารเรียนขนาด 4 ห้องเรียน ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้น ป.6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 158 คน ครูตชด.จำนวน 9 นาย ผู้ดูแลเด็กเล็กจำนวน 2 คน ครูคู่ขนาน 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน โดยมีดาบตำรวจกฤษณะที่รักทำหน้าที่ครูใหญ่ จัดการเรียนการสอนควบคู่กับการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ 8 โครงการ โครงการที่ 1 โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ด้านการเกษตรจะทำแบบผสมผสานโดยปลูกพืช ผักสวนครัว ผลไม้ เลี้ยงปลาดุก ปลานิล สุกร ไข่ไก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า โดยผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งจะนำมาประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน โดยผ่านกิจกรรมสหกรณ์ โครงการส่งเสริมไอโอดีน มีการให้บริการน้ำดื่มที่มีการหยดสารละลายไอโอดีนอยู่ในจุดบริการน้ำดื่มของโรงเรียน โครงการส่งเสริมโภชนาการอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านแม่และเด็ก ส่งเสริมสุขภาพและให้ความรู้เรื่องสุขอนามัยกับแม่และเด็กในพื้นที่ โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา มีกิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมนั่งสมาธิ กิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญ มีการสอนเสริมนอกเหนือบทเรียนในเวลาว่าง ทำให้นักเรียนมีผลคะแนนการทดสอบระดับประเทศ มีคะแนนที่สูงขึ้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
โครงการนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์ เป็นโครงการที่ให้โอกาสทางด้านการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี และฐานะยากจนให้มีโอกาสรับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น โครงการส่งเสริมสหกรณ์ มีกิจกรรม 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านค้าขาย ด้านที่ 2 การออมทรัพย์ ด้านที่ 3 การเกษตร โดยกิจกรรมสหกรณ์จะสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์ โดยฝึกให้นักเรียนซื้อขายจ่ายเงิน และทอนเงินเอง โครงการฝึกอาชีพ โดยการนำภูมิปัญญาของชาวบ้านมาช่วยสอน มีกิจกรรมตัดผม เลี้ยงสัตว์ การทำชาใบหม่อน ซึ่งเป็นการแปรรูปอาหาร กาแฟคั่วบด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น signature ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพันวาล โดยนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างแท้จริง โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรดิน ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ติดป้ายพันไม้ในโรงเรียน ปลูกต้นไม้เพิ่มในโอกาสต่างๆ และมีกิจกรรมอนุรักษ์ผึ้งโพรง นอกจากด้านการเรียนแล้วยังมีการส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัย โดยมีโครงการฝึกทักษะพื้นฐานด้านวอลเลย์บอลให้กับนักเรียน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้มีการส่งนักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าร่วมรายการ แข่งขันรายการวิทยุการบินในระดับภาคและระดับประเทศ ได้เข้าร่วมชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสให้นักเรียนในโครงการได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนกีฬา ทำให้นักเรียนได้ทั้งสุขภาพอนามัยที่ดี และมีโอกาสได้ศึกษาต่อมากขึ้น โรงเรียนได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษา ซึ่งได้รับความสนใจจากหน่วยงานมากมาย รางวัลที่น่าภาคภูมิใจ รางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2560 รางวัลครูผู้เสียสละของสำนักงานคณะการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2559 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน รางวัลข้าราชการตำรวจดีเด่นต้นแบบ ปี 2560 รางวัลจำลองการประชุมสหกรณ์และการตอบคำถามเกี่ยวกับสหกรณ์จังหวัดชุมพร เป็นพระกรุณามหาธิคุณของพวกเราเป็นยิ่งนักที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงห่วงใยเด็กๆในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม และนอกจากนี้นักเรียนยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย